ครับผม จะมาพามาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่า จักรกระเป๋าหิ้วรุ่นนี้นะครับ หลอดไฟเสียหลอดไฟขาดนะครับ เปลี่ยนยังไงนะครับ ผมวิธีเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ รุ่นนี้นะครับของ elna รุ่น CARINA นะครับผม อันดับแรกนะครับ เราจะมาดูที่ตัว นี้ก่อนนะครับ ตัวด้านบนนะครับเขาจะมีรูให้เสียบตรงนี้นะครับวิธีเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ จิ้มเอาไขควงหรืออะไรก็ได้แบนๆหรือว่าเหล็กแหลมก็ได้นะครับ จิ้มตรงนี้นะครับ พอจิ้มตรงนี้ลงไปนะครับ หลอดไฟเนี่ยเขาจะมาโผล่ด้านล่างนะครับ ให้ดูนะ จิ้มลงไปแบบนี้ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ หลอดไฟจะโผล่ออกมานะครับ จิ้มข้างบนมือเรากดลงจิ้มแล้วหลอดไฟจะโผล่มา แล้วเราก็ เอามือจับที่หลอดไฟนะครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับอันนี้จะเป็นหลอดเขี้ยวนะครับ แล้วก็ดึงลงมา เห็นไหมครับ หลอดไฟเขาจะเป็นหลอดยาวลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนได้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ วิธีใส่นะครับ วิธีใส่ก็เหมือนเดิม จิ้ม เอาเหล็กนะครับ ที่ด้านบนนี้นะครับ เห็นไหมครับ จิ้มลงนะครับ จิ้มลงไปในรู มีรูบังคับอยู่แล้วนะครับ จิ้มลงไปปุ๊บนะครับ แล้วก็เหล็กตัวที่อยู่ขาหลอดไฟก็จะขยับลงมานะครับ เราก็ไปซื้อหลอดไฟนะครับ จะเป็นหลอดยาวแบบนี้นะครับ หลอดเขี้ยวนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับหลอดเขี้ยวนะครับ ที่หมดสองข้างแบบนี้ เราก็ไปซื้อมาเปลี่ยนนะครับ แล้วก็สวมขึ้นไปนะครับ สวมขึ้นไปแล้วก็ดันขึ้นนะครับ ดันขึ้นแล้วก็หมุนไปทางขวานะครับ ผมแค่นี้เองง่ายๆเลยนะครับ เปลี่ยนหลอดไฟนะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับ ผมแล้วก็ลองเปิดสวิตช์ดูว่าติดหรือไม่ติดนะครับ ผมแค่นี้เองนะครับ วิธีเปลี่ยนหลอดไฟจากกระเป๋าหิ้ว elna CARINA นะครับ แบบนี้นะครับง่ายๆเลยนะครับ ผมลองทำดูนะครับ ไม่ยากนะครับ ผมขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ